เปลี่ยนจากการเล่นเกมเอาตัวรอดเป็นหนังสืบสวนระทึกขวัญเต็มตัว ยังคงความโหดและการออกแบบเกมสุดวิตถารอันเป็นเอกลักษณ์เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ตั้งคำถามถึงความยุติธรรมภายในจิตใจของตัวละครได้เป็นอย่างดี แต่กลับไม่ได้นำมาต่อยอดหรือนำมาสร้างดราม่าได้มากเท่าไหร่นัก ตีแผ่ด้านมืดของวงการตำรวจ ทั้งการฉ้อฉล การฆ่าปิดปากพยาน รวมถึงการใช้อำนาจอย่างผิดวิธี พร้อมแฝงกลิ่นอายความสยองขวัญโชกเลือดเอาไว้ได้อย่างลงตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Spiral from the Book of Saw เรื่องราวของ ซีค แบงส์ นักสืบหนุ่มผู้ตรงฉิน ได้รับมอบหมายให้สืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการก่อคดีเลียนแบบฆาตกรจอมเล่นเกมอย่างจิ๊กซอว์และเหยื่อทุกคนของคดีก็ล้วนแล้วแต่เป็นตำรวจใกล้ตัวของแบงส์ทั้งสิ้น และยิ่งเขาถลำลึกไปกับคดีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งขยับเข้าใกล้หมากที่ฆาตกรวางเอาไว้มากเท่านั้น ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าหนังจากแฟรนไชส์ Saw เรื่องสุดท้ายที่ผมมีโอกาสได้รับชมก็คือภาพยนตร์เรื่อง Saw ภาคที่สาม ซึ่งออกฉายในปี สองพันหก ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านับตั้งแต่จุดนั้นเนี่ยผมห่างหายจากแฟรนไชส์ของฆาตกรจอมเล่นเกมมานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว จนกระทั่งในปีนี้มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งส่วนต่อขยายของแฟรนไชส์รวมถึงเป็นการ reboot เพื่อพาเรื่องราวไปในทิศทางใหม่ๆบ้างนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ Spiral from the Book of Saw นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่อง Spiral ไม่ได้อาศัยเรื่องราวจาก Saw ภาคก่อนๆมากนักนะครับ เนื่องจากภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะเปลี่ยนโทนจากภาพยนตร์สยองขวัญมาเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนแบบเต็มตัวครับ โดยมีแกนกลางของเรื่องเป็นฆาตกรเลียนแบบจิ๊กซอว์ในขณะเดียวกันตัวหนังก็ยังคงความโหด และก็การออกแบบเกมสุดวิตถารอันเป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์เอาไว้ได้เช่นกัน โดยปกติแล้วนะครับฆาตกรจอมอัจฉริยะอย่างจิ๊กซอว์เนี่ยมักจะเลือกลงโทษเหยื่อของเขาในฐานะปัจเจกบุคคล ซึ่งมีความผิดบาปบางอย่างติดตัวอยู่ครับ แต่ฆาตกรใน Spiral นั้นแตกต่างออกไปเนื่องจากฆาตกรเนี่ยเลือกจะพุ่งเป้าโจมตีไปที่องค์กรอย่างตำรวจเป็นหลักครับ ด้วยอุดมการณ์ในการโค่นล้มตำรวจชั่ว และก็ท้าทายกระบวนการยุติธรรมของสังคม ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นโคจรอยู่รอบตัวละครหลักอย่างนักสืบแบงส์นั่นเองครับ ในแง่ของความระทึกขวัญนนั้นตัวหนังก็ทำได้อย่างดีทีเดียวนะครับ กับการผสมผสานแนวสืบสวนสอบสวน เข้ากับความโหดเลือดสาดตามสไตล์ของ Saw โดยหนังเดินหน้าอย่างกระชับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการพาผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับนักสืบแบงส์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตงฉินเพียงคนเดียวท่ามกลางเหล่าตำรวจชั่ว ด้วยเงื่อนไขดังกล่าวนี้เองครับทำให้การสืบสวนของแบงส์เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยในขณะเดียวกันเนี่ยฆาตกรจอมโฉดก็เล่นงานตัวละครหลักได้อย่างหนักหน่วงครับกับการทยอยพรากชีวิตคนรอบตัวของแบงส์ไปทีละคนด้วยวิธีการฆ่าที่โหดเกินจะบรรยาย ตัวหนังมีไอเดียตั้งต้นที่ดีมากนะครับกับการตั้งคำถามถึงความยุติธรรมภายในจิตใจของตัวละครด้วยการเลือกสร้างปูมหลังที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างนักสืบแบงส์และก็เหยื่อของฆาตกรทุกรายครับนำมาซึ่งข้อขัดแย้งและการต่อสู้กับจิตใจของตัวละครครับว่าเหยื่อทุกคนเนี่ยสมควรจะได้รับชะตากรรมอันเลวร้ายจากเกมของฆาตกรหรือว่าควรจะถูกลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องกันแน่ แต่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ตัวหนังเนี่ยไม่สามารถหยิบเอาจุดเด่นตรงนี้มาใช้ได้อย่างคุ้มค่าจึงพลาดโอกาสในการพาตัวละครไปพบเจอกับสถานการณ์อันคับขันเพื่อกดดันผู้ชมให้ถึงขีดสุดไปโดยปริยายครับ ในขณะที่ข้อเสียใหญ่ๆของหนังเนี่ยมีอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็คือตัวหนังเนี่ยเลือกจะย่ำอยู่กับที่มากไปสักหน่อยครับการกระทำของฆาตกรนั้นยังขาดชั้นเชิงและก็ความสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่แม้จะสามารถเนรมิตเกมสุดโหดได้อย่างเหนือจินตนาการแต่ในเชิงเนื้อเรื่องเนี่ยกลับไม่ได้เดินหน้าเท่าไหร่นักครับส่วนข้อเสียที่สองก็คืออุดมการณ์อันย้อนแย้งของฆาตกรครับ แม้ว่ามองโดยผิวเผินเนี่ยตัวหนังจะพยายามตีแผ่ด้านมืดของวงการตำรวจทั้งการฉ้อฉลการฆ่าปิดปากพยานรวมถึงการใช้อำนาจอย่างผิดวิธีแต่เมื่อหนังเฉลยทุกอย่างออกมาแล้วกลับลงเอยด้วยการลงโทษปลาเน่าเพียงไม่กี่ตัวขององค์กรตำรวจมากกว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในเชิงระบบและก็การปกครองครับทุกอย่างจึงกลายเป็นเพียงแค้นส่วนตัวมากกว่าอุดมการณ์ไปอย่างน่าผิดหวังครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่รู้ดีว่าตัวเองเนี่ยมีจุดเด่นอะไรอยู่ในมือนะครับจึงเลือกจะใช้จุดเด่นนั้นมาสร้างเป็นความบันเทิงและก็ตัดเรื่องราวที่ไม่จำเป็นออกไปครับแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยน่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ก็ตามนะครับซึ่งโดยรวมแล้วภาพยนตร์ก็ออกมาสนุกใช้ได้นะครับโดยการเปลี่ยนจากการเล่นเกมเอาตัวรอดมาเป็นภาพยนตร์แนวสืบสวนระทึกขวัญแบบเต็มตัวแต่ก็ยังคงแฝงกลิ่นอายของความสยองขวัญโชกเลือดเอาไว้ได้อย่างลงตัวครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือการใช้อำนาจอย่างไร้การควบคุมนำมาซึ่งความสูญเสียเสมอ ในภาพยนตร์นั้นมีการพูดถึงกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งครับซึ่งก็คือกฎหมายมาตราแปดซึ่งถูกอนุมัติให้ใช้โดยมาคัส แบงส์อดีตผู้กำกับของสถานีตำรวจประจำเมืองโดยตัวหนังเนี่ยไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่ากฎหมายมาตราแปดคืออะไร แต่ก็มีการเล่าคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่โดยแทบจะไม่ต้องรับการสอบสวนหรือว่าถูกลงโทษเลยครับเจตนาตั้งต้นของผู้เขียนกฎหมายรวมถึงมาคัสแบงส์ซึ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับต้องการที่จะปกป้องประชาชนพร้อมกับกวาดล้างอาชญากรรมให้หมดไปจากเมืองครับ และด้วยอำนาจที่ไม่จำเป็นต้องถูกตรวจสอบของเจ้าหน้าที่จึงทำให้ตำรวจทุกคนเนี่ยสามารถลงโทษผู้ต้องหาได้ตามที่ตัวเองต้องการแม้ว่าผลลัพธ์เบื้องต้นนะครับจะทำให้การก่ออาชญากรรมและก็ยาเสพติดในเมืองลดลงแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเปิดช่องให้กับเหล่าตำรวจชั่วใช้ช่องโหว่ของกฎหมายในการรังแกผู้บริสุทธิ์เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการรีดไถเงินการคอร์รัปชันกันภายในองค์กรรวมถึงเรื่องราวที่รุนแรงกว่านะครับอย่างการสังหารพยานเพื่อปิดปากในคดีที่ตัวเองเป็นคนก่อเป็นต้นครับ แม้ว่าจุดตั้งต้นของมาตราแปดนั้นจะเกิดขึ้นจากเจตนาที่ดีนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับไม่สวยงามนักเนื่องจากตัวกฎหมายเองก็ยังคงมีช่องโหว่และก็เป็นการมอบอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จให้กับผู้บังคับใช้กฎหมายมากจนเกินไปจนกระทั่งมันไม่ได้ถูกใช้เพื่อปกป้องประชาชนครับแต่กลับกลายเป็นกฎหมายที่ถูกใช้เพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่รัฐให้พ้นจากความผิดที่พวกเขาก่อแทนนอกจากนี้นะครับการเขียนกฎหมายเพื่อป้องกันการถูกตรวจสอบยังเป็นการปิดประตูบานสำคัญของกระบวนการยุติธรรมและก็สิทธิเสรีภาพของภาคประชาชนลงอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยก่อนที่ตัวหนังเนี่ยจะพิสูจน์ให้เราเห็นครับว่าการใช้อำนาจอย่างไร้การควบคุมนำมาซึ่งความสูญเสียเสมอ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับ บทหนังมีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับเริ่มต้นคือการพลิกเอาเรื่องราวจากภาพยนตร์สยองขวัญเลือดสาด ให้กลายเป็นหนังสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มตัวนะครับรวมถึงการตั้งอุดมการณ์ให้กับฆาตกรรายใหม่ได้อย่างน่าสนใจ แต่บทหนังเองก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะครับทั้งความย้อนแย้งของตัวละครโดยเฉพาะจุดเฉลยในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังทำได้ไม่กลมกล่อมเท่าไหร่นัก ในส่วนของงานสร้างนะผมขอให้ไปที่หกคะแนนครับงานโปรดักชันของหนังทำได้ดีตามมาตรฐานไม่ได้โดดเด่นหรือว่าน่าพูดถึงเป็นพิเศษครับ ขยับมาที่นักแสดงนะครับผมขอให้ไปที่หกคะแนนครับ นักแสดงนำอย่างคริส ร็อกเป็นนักแสดงจากสายตลกอีกหนึ่งคนนะครับที่พยายามจะสลัดภาพความ comedy ของตัวเองซึ่งหนังก็มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกเยอะมากนะครับเพราะตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตำรวจขี้โมโหไม่สนใจใครเต็มไปด้วยปูมหลังและก็ปมความขัดแย้งมากมายแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าการสลัดภาพความ comedy ของคริส ร็อกยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นักแม้ว่าจะเห็นถึงความพยายามอย่างมากจากการแสดงของเขาก็ตามครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ จริงๆผมอยากให้หนังเนี่ยพาผู้ชมไปสำรวจประเด็นความขัดแย้งภายในใจของตัวละครมากกว่านี้ หรือไม่ก็ไปสำรวจเรื่องการใช้กฎหมายของตำรวจอย่างเต็มๆไปเลยก็ได้นะครับ แต่พอหนังเลือกจะเปิดประเด็นหลักเอาไว้สองทางแบบนี้เนี่ย แล้วก็ทิ้งไปเฉยๆ ผมเลยรู้สึกว่ามันน่าเสียดายมากๆครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ น่าจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยห่างหายจากหนังตระกูลนี้ไปนานนะครับ บวกกับความที่หนังมันมีความเป็นฟิล์มนัวอยู่ในตัวครับ ขยายความก็คือมันเต็มไปด้วยตัวละครที่มีความผิดบาปอยู่ในใจ ผมเลยรู้สึกว่า Spiral มันดูสนุกกว่าที่ผมคิดครับ แม้ว่าหนังเนี่ยจะยังมีข้อเสียอยู่บ้าง แต่โดยรวมหนังก็ดูกระชับแล้วก็ลุ้นระทึกใช้ได้ทีเดียวครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับ หารเฉลี่ยกันออกมาแล้ว ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดสี่ คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Spiral from the Book of Saw หรือว่าภาพยนตร์ภาคที่ เก้า ในตระกูล Saw นะครับ หากใครไปรับชมมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคิดเห็นตรงกันกับ Filmment หรือไม่นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify หรือว่า YouTube Channel นะครับ รวมถึงทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ สามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ